สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำข้าวโพดกันนะคะ อันนี้พี่สุมีข้าวโพดอยู่ประมาณห้าฝักค่ะ เราจะต้มก่อนนะคะ ต้มสักสิบนาทีค่ะ ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ห้าฝักเยอะมาก น้ำที่เราต้มข้าวโพดไว้นะคะ เราจะกรองค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ปั่นนะคะ จะกรอง เอาไว้ปั่น แต่ว่าข้าวโพดที่ที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เราจะเอาใส่น้ำแล้วไปต้มอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะเราจะต้องเพิ่มน้ำของข้าวโพดไปอีกค่ะ ให้เอาน้ำตรงนี้ไปนะคะ ต้มข้าวโพดอีกนิดนึง เอาน้ำจากฝักข้าวโพดที่เหลืออยู่ค่ะ ค่ะ เรามาต้มข้าวโพด อ่า เขาเรียกอะไรอะ แกนข้าวโพดนะคะ ที่เรา อันนี้เวลาเพื่อจะเอาน้ำเขาอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำจากตรงนี้ให้เขาเดือด แล้วเดี๋ยวเราปิดไฟค่ะ ค่ะ เราก็จะปั่นอีกนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ อันนี้ก็คือเก้าร้อยแล้วนะคะ น้ำอันนี้ เพราะว่า เก้าร้อย เราก็จะคั้นออก พี่สุอยากจะเอาไปทำไอ้นี่จังเลย ทอดมันข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวจะทำทอดมันข้าวโพดเพื่อนค่ะ ค่ะ ก็เอาข้าวโพดที่เหลือใส่ลงมาค่ะ อย่าให้ใสเกินนะคะ เดี๋ยวต้องดูน้ำนิดนึง ใสจะไม่อร่อย เดี๋ยวพี่สุขอเช็คน้ำตรงนี้นิดนึง จะขอดูน้ำนิดนึงค่ะ โอเคเลย น้ำระดับนี้ใช้ได้ดีมาก อย่างนั้นเดี๋ยวจะตวงน้ำอีกนิดนึง อ่า เมื่อกี้นี้ เก้าร้อย เราจะเติมให้ได้ลิตรครึ่งค่ะ เติมอีกหก หกร้อย ให้ได้เป็นพันห้าร้อยค่ะ โอเคค่ะ เติมอีกหกร้อยพอค่ะ ให้เป็นพันห้าร้อย แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวจะเหลวเกิน ใสไม่อร่อยค่ะ โอเค โอเค เปิดไฟค่ะ ไฟอ่อนเลยนะคะ ไฟอ่อนๆอ่อนๆ จะคนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเขาจะแยกชั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่สุขอชิมว่าสามช้อนโต๊ะนี้หวานพอไหม หรือว่าหวานไปนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนค่ะ เพราะเราต้องการดื่ม หวานพอดีแล้วค่ะ พอดีเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพอเดือดปุดๆนิดนึงเอาลงเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีใบเตยนะคะ เตยหอม ก็จะใส่มัดลงไป โยนลงไปสักสองสามใบได้ค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าเดือดขอบๆก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปุดๆนิดเดียวพอค่ะ เพราะว่าของเราสุกทุกอย่างแล้วค่ะ ค่ะ เดือดปุดๆขอบหม้อแล้วค่ะ เราจะปิดไฟเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สุตักให้ชมค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะมาแช่ลงในน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็น ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำแข็งนะคะ พี่สุจะทำแบบพี่สุเนี่ยแหละค่ะ เอาลงมาแช่ในน้ำเย็น ลงมาแช่ในน้ำเย็นสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนน้ำ พอน้ำมันอุ่นใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยน เทออกแล้วเราเปลี่ยนใหม่ค่ะ
น้ำข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดี